Sewsew diary สวัสดีค่ะ บรรยากาศ background ตอนนี้แบบดูเปลี่ยนไปเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ชีวิตคือยุ่งมากก็เลยไม่ได้แบบมาอัพคลิปเลยนะคะ ทั้งย้ายบ้านทุบบ้านย้ายออฟฟิศย้ายของกลับมาทำงานที่ออฟฟิศเนี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ลงตัวแล้วก็เลยจะมาสอนทำเสื้อแบบต่อไปเลยนะคะ เสื้อแบบนี้นะคะมีเพื่อนๆคอมเมนต์เอาไว้ว่าอยากให้สอนทำเสื้อแบบกระดุมหน้าแล้วก็มีแขนนะคะ เดี๋ยวจะขึ้น ref ให้นะคะว่าแบบชอบกันไหมมันเป็นเสื้อแบบสไตล์มินิมอลเกาหลีเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ผ้าที่ใช้นะคะอูใช้เป็นผ้าลินิน 100% นะคะ เป็นสีออกสี ครีมสีเบจผ้าตัวนี้อูซื้อจากร้าน 863 ร้าน 863 นี้อยู่ที่วัดสนนะคะ แล้วเขาก็มีขายออนไลน์ทั้งใน Facebook แล้วก็ใน IG นะคะ ลองไปดูได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการตัดผ้ากันเลยค่ะ เราก็จะวางผ้าได้ประมาณนี้นะคะ ที่ออฟฟิศก็คือมีโต๊ะใหญ่แบบสะใจมากนะคะ ก็จะมีสันทบนะคะ ชิ้นหลัง 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็เสื้อชิ้นหน้า 2 ชิ้น แล้วชิ้นนี้ก็คือสาบหน้านะคะ วาง 2 ชิ้น อันนี้สาบหลังนะคะ วางสันทบ 1 ชิ้น แล้วก็แขน 2 ชิ้นนะคะ ตัวนี้แพทเทิร์นไม่เยอะนะคะเดี๋ยวอูวาดรอยตัดกันดีกว่า
I've been thinking of how to leave you, just to leave you first. I've been thinking of how to deceive you, to make you leave me first. My experience tells me that it is only a matter of time. And it's my biggest fear, don't you know this? Being left behind.
The way I feel is gonna get the best of me. The way I feel, I'm losing you completely. The way I feel, borderline insanity will get the best of me. I've been thinking of ways I could leave you so that it doesn't hurt.
นี่นะคะ จะมี mark ไว้ว่าตรงนี้เป็นรอยทวิตนะคะ แล้วก็เอาปากกา mark ไว้อย่างนี้ได้ตรงนี้จีบแขนหลัง เป็นจีบแขนหน้า เดี๋ยวให้ดูที่ปลายแขนนะคะ ปลายแขนที่มันเป็นหยักๆออกไปอย่างนี้ เพราะว่าเวลาเราพับปลายแขนเสื้อเข้ามานะคะ มันจะได้พอดีกับรอยนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องตัดปลายแขนให้หยักๆนี้นะคะอันนี้ก็เป็นเทคนิค pattern อีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็เราก็จะรู้เลยว่าตำแหน่งที่พับก็คือตำแหน่งหยักๆตรงนี้นะคะ เราก็ขีดตำแหน่งไว้ตามที่เรา mark นะคะ เพื่อเวลาเราพับจีบนะคะ นี่เลย
Stay awake every night just to catch one more glimpse of your skin. When I look at the way you sleep, I know I'm home.
หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าเราตัดได้ทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกพอเรากางสันทบออกมาก็คือชิ้นหลัง1ชิ้นนะคะ ชิ้นหน้า2ชิ้นซ้ายขวา ผ้าลินินมันไม่มีหน้าผ้านะคะ เราสามารถเย็บทางไหนก็ได้นะ แต่ว่าเราก็ควรถ้าเราใช้หน้าไหนแล้ว เราก็ควรจะใช้หน้าเดียวกันไปนะคะ ก็จะเป็นด้านนี้ อีกด้านหนึ่งก็สลับกลับมาเป็นด้านนี้ แขน2ชิ้นนะคะสาบหน้า2ชิ้นเหมือนกัน สาบหน้า2ชิ้นนะคะ แล้วก็สาบหลัง1ชิ้นนะคะปุ๊บ ในส่วนของสาบนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะรีดกาวที่สาบกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้อูอยากได้เสื้ออารมณ์ที่มันแบบไม่ได้ดูแบบทางการมาก อูก็เลยจะไม่รีดกาวนะคะ ส่วนขั้นตอนการเย็บเนี่ยว่าเย็บอันไหนก่อนหลังเนี่ยอูเขียนไว้ใน description box แล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนลองไปอ่านดูก่อน แล้วก็นึกภาพตาม แล้วเวลาเรามาดูคลิปวิดีโอหรือเราทำตามเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ ขั้นตอนการเย็บนะคะ อูจะเริ่มจากการต่อไหล่เสื้อก่อนนะคะ
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now, there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoe.
ต่อจากนั้นนะคะ เราก็กางตัวเสื้อออกแบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะเย็บประกบกับสาบนะคะ โดยที่เอาผ้าด้านถูกกับผ้าด้านถูกประกบกันนะคะ
This is as good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin, beginning to thaw from within.
พอเย็บเสร็จทั้งหมดโดยรอบแล้วนะคะ เราก็จะมากลับด้านถูกออกนะคะ ตรงมุมนะคะ อูเคยสอนไปคลิปที่แล้วแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวมาสอนอีกเนาะ คืออูจะไม่ตัดเหลี่ยมนะคะ บางคนเขาก็อาจจะตัดเหลี่ยมกัน เพราะว่าเขากลัวผ้าหนา แต่ผ้าที่เราใช้ทำเสื้อ มันไม่หนานะคะ มันบางอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีนี้กัน ก็คือพับมาตามมุม แล้วก็พับลงตามมุมอีกทีหนึ่ง ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วเราก็เอามือล้วงเข้าไปทางด้านนี้ เอามือจิกไว้แล้วเราก็กลับออกมา ปึ๊บ มันก็จะเป็นมุมแหลมสวยเลย โดยที่เราไม่ต้องไปตัดนะคะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็กลับเอาด้านถูกออกมานะคะ แต่ว่าสังเกตไหมว่าผ้ามันก็จะยังปิ้นๆอยู่อย่างนี้ไม่สวยนะคะ เราก็จะมีการเย็บกดรอยนะคะ รอบคอ แล้วก็เย็บกดรอยตรงสาบอย่างนี้นะคะ โดยที่เวลาเย็บนะคะ เราก็ผลักตะเข็บนะคะ มาทางด้านสาบนะคะ กางออกอย่างนี้นะคะ นี่ ตะเข็บมันจะอยู่ทางด้านสาบนะคะ แล้วเราก็จะเย็บคิ้วเล็กๆค่ะ เว้นจากริมมาประมาณแบบ 2-3 มิลนะคะ แล้วก็เย็บคิ้วตรงนี้ตืดลงไป เว้นลงมาประมาณ 2 นิ้วค่ะ
Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight.
พอเย็บเสร็จแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้เลย เวลาเราเอาไปรีดนะคะ มันก็จะรีดง่ายขึ้น ส่วนรอบคอก็เหมือนกันนะคะ เราก็เว้นมาจากมุมเสื้อประมาณ 2 นิ้ว แล้วก็
Yeah, I'd give it all up now just to be with you.
เย็บรอบคอไปเลย ค่อยๆกาง ออกแบบนี้
How unexpected love was found. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August.
จากนั้นเราก็จะมาเตรียมแขนกันนะคะ สังเกตจุดที่เรามาร์กนะคะ อันนี้คือหัวแขนตรงกลาง ตรงส่วนกลางเราจะเป็นแขนทวิตนะคะ เราก็พับเข้าไปแบบนี้ เอาเข็มกัดไว้ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง ทวิตมาเจอกันที่หัวแขนเหมือนกันนะคะ แล้วผมก็เอาเข็มหมดกัดไว้อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ นี่คือจีบ ด้านข้างแขนนะคะ เราก็เอารอย mark ที่เรา mark ไว้มาชนกันก็เป็นจีบ ตัวนี้ปู่เลือกที่จะปัดตะเข็บจีบลงนะคะ เพื่อให้แขนมันตั้งขึ้นนะคะ ใครชอบแบบจีบหงายขึ้นหรือคว่ำลงก็ได้อย่างนี้ไม่ผิดนะคะ มันเป็นสไตล์เลยแฟชั่นแล้วแต่ชอบเลยนะคะ นี่อูพับขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเย็บกดรอยพวกนี้ไว้ก่อนนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะ พอเราเตรียมแขนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาประกอบเข้าสองข้างแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะปักเข็มหมุดไว้เหมือนเดิมก่อน
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times,
นี่นะคะปลายแขน หนูเอา
you and I can weather any storm.
ไป รีดเป็นรอยพับมาเรียบร้อยแล้วโดยที่เราก็รีดตรงรอยพับหยักเนี่ยนะคะ เวลาเราพับเข้ามามันก็จะพอดีกันอย่างนี้นะ เราก็โพ้งปลายแขนรอไว้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราโพ้งตอนนี้มันจะง่ายกว่าตอนที่มันเป็นวงกลมแล้วเนาะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาเข้าตะเข็บข้างนะคะ กลับด้านผิดออกมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเข้าตะเข็บข้างอย่างนี้เลย ตืดเราก็เอาเข็มหมุดกัดตรงรอยมาร์กต่างๆ ให้มันชนกันไว้ก่อนนะคะ ปลายแขนเสื้อ ใต้รักแร้ ก็ชายเสื้อ จากนั้นก็ค่อยๆไล่กัดไปทั้งหมดเลย แล้วเราก็เย็บจากปลายแขนนะคะ ยาวลงไปถึงชายเสื้อเลยนะคะ
Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I Yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Unexpected love was found.
พอเราได้อย่างนี้มาทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ดูเป็นเสื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะพับชายเสื้อนะคะ เราจะพับเย็บธรรมดา แต่ว่าเพราะว่าเสื้อตัวนี้มันมีสาบนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะพับ ขึ้นไปอย่างเงี้ย เราก็เลยเดี๋ยวมาเก็บหลบสาบก่อน กางสาบออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็หันกลับมา แล้วเราก็จะเย็บตรงนี้ก่อนนะคะ 1 เซน แล้วเราก็กลับชายออกมา เหมือนเดิมนะคะ หักลง หักลงมันจะได้แหลมๆนะคะ แล้วก็กลับชายเสื้อออกมา อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เริ่มพับพอเราทำทั้งชิ้นซ้ายชิ้นขวาแล้วนะคะ เราก็จะมาพับชายนะคะ ตัวนี้อูเริ่มพับชายตั้งแต่ต่อจากสาเป็นต้นไปนะคะ พับขึ้นมา1ตีนผีนะคะ ประมาณ7มิลนะคะ หรือใครจะพับมากกว่านั้นก็ได้นะคะ ใครจะพับเยอะแบบนิ้วหนึ่งหรือเซนหนึ่งอะไรได้หมดเลยนะคะ ตามชอบนะ ก็ค่อยๆไล่มาเรื่อยๆ หรือใครจะไปรีดกดรอยไว้ก่อนก็ได้นะคะ
No telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And
ขั้นตอนเกือบสุดท้ายนะคะ แต่ยังไม่สุดท้ายนะคะ ก็คือพับปลายแขนนะคะ ตัวนี้อูพับ1นิ้วนะคะ เพราะว่าอูคิดว่ามันเข้ากับเสื้อแบบนี้ดีนะ อูก็เลยกะจะพับ1นิ้วนะคะ ก็เราก็พับตามรอยที่เรารีดเอาไว้นะคะ 1นิ้ว แล้วเดี๋ยวเราก็เย็บเป็นวงกลมเลยค่ะ โดยที่ถ้าใครใช้จักรเล็กแบบนี้นะคะ ตัวช่วยทำให้เราเย็บแบบงานที่เป็นวงกลมง่ายขึ้นก็คือเราก็ดันดึงอันนี้ออกมา แล้วเราก็เอาแขนเป็นวงกลมสอดเข้าไป อย่างนี้ เวลาเย็บเราก็ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ ในแป้นมันจะมีบอกอยู่นะคะว่าตรงไหนคือ1นิ้วนะคะ ตรงนี้เลย เส้นริมสุดเลยนะคะ โอ้ก็จะเริ่มเย็บปลายแขนจากตรงรอยต่อตะเข็บนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเรามาย้ำเก็บงานมันจะได้สวยนะคะ มันจะหมุนได้ทีละนิดนะคะ แล้วก็ค่อยๆหมุนไป
I really wanna know, really wanna know if I will ever feel Figure out where the road goes.
ขั้นตอนเกือบสุดท้ายนะคะ ก็เป็นขั้นตอนติดกระดุมนะคะ อันนี้ก็คือโอไปปั๊มกระดุมมาที่ร้านขายอุปกรณ์ต่างๆนะคะ มันก็จะมีเขาก็จะรับปั๊มอยู่นะคะ อันนี้โอปั๊มเม็ดใหญ่เนาะไซส์ 32 เพราะว่าเราปั๊มน้อยนะคะโอปั๊มแค่ 3 เม็ดมาติดเสื้อนะคะ เขาก็เลยคิดเม็ดละ 3 บาทนะคะ คือถ้าเพื่อนๆอยากปั๊มเนี่ยเพื่อนๆลองหาร้านแถวบ้านดูนะคะโอว่าเขารับปั๊มอยู่แหละคราวนี้เราก็จะทำรังดุมกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะสอยกระดุมติดแล้วก็เสร็จแล้วเนาะ ก่อนที่จะทำรังดุมนะคะ เราก็เอาเสื้อเราวางเป็นทรงให้พอดีนะคะ เสื้อผู้หญิงหรือว่าที่นิยมกันเขาจะใช้วิธีเอาด้านขวาทับด้านซ้ายนะคะ เพราะฉะนั้นด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นด้านที่เราแซกรังดุม แล้วส่วนด้านซ้ายเนี่ยเราก็จะติดกระดุมทีนี้โอก็จะมาร์กตำแหน่งไว้นะคะ ด้านบนเนี่ยเราก็เว้นจากคอบนสุดเนี่ยลงมาประมาณ1เซนนะคะ ก็จะเป็นเม็ดแรกนะคะ มาร์กเอาไว้ตรงนี้ ตึ๊ด แล้วก็ลองวัดดู ก็คือประมาณ 9 เซนครึ่งนะคะ ก็จะมาร์กไว้ตึ๊ด ก็วัดจากเม็ดที่2ลงมาถึงเม็ดที่3 9 เซนเหมือนกัน เว้นจากสาบเข้ามาประมาณ2เซนนะคะ ตีนผีในการแซกรังดุมหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะมีมาในชุดตีนผีเวลาเราซื้อจักรเลยนะคะ เราก็เปลี่ยนเอาตีนผีเย็บออก แล้วเราก็ใช้ ตีนผีรังดุมติดเข้าไปแบบนี้นะคะ ปุ๊บ ปุ๊บ เอาด้ายสอดลงไปด้านล่างนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนโปรแกรมของจักรนะคะ ไปที่ฝีเข็มสำหรับเย็บรังดุมนะคะ จากลูกหนูก็คือจะหมุนไปทางขวาเนาะ การเย็บรังดุมมันก็จะมี 3 ขั้นตอนนะคะ อันนี้ก็คือเย็บด้านบนแล้วก็เย็บลงมาอย่างนี้ก็อีกด้านหนึ่งก็คืออันนี้ เปลี่ยนตรงนี้ไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนอีกที่หนึ่ง แล้วตรงนี้ด้วยนะคะ เราก็ต้องปรับมาเป็น ฝีเข็มซิกแซกแบบทีๆสำหรับรังดุมก็คือแบบนี้นะคะ คือถ้าไปศูนย์นี่มันจะแบบทียิบเลยนะคะ แล้วก็ มาที่1มันจะห่างหน่อยโอก็เลยเลือกที่จะทำกลางๆ ไปดูวิธีทำกันค่ะ
กระดุมที่อูใช้นี่เป็นขนาด2เซนนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำรังดุมให้กว้างกว่ากระดุมเรานิดนึง ก็อาจจะประมาณ2เซนครึ่งนะคะ แล้วถ้าดูตำแหน่งที่ตีนผีเนี่ย แต่ละเส้นสีแดงอ่ะมันจะคือครึ่งเซนนะคะ คือเราจะทำ2เซนครึ่งก็คือเท่านี้ อันนี้1เซน2เซน2เซนครึ่งก็คือตรงนี้นะคะ อันดับแรกเราก็เอาเสื้อสอดเข้าไปนะคะ เราจะเริ่มตรงนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราใช้ฝีเข็มแบบนี้นะคะ ก็เย็บสักประมาณ 3-4 ฝีเข็มก็พอค่ะ 1 2 ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็หมุนให้มันตั้งขึ้น แล้วคราวนี้ก็มาเปลี่ยนฝีเข็มแบบนี้ เราก็เย็บลงมาจนสุดปลายเลยค่ะ
พอมาถึงตรงนี้เราก็เปลี่ยนกลับไปใช้อันนี้ แล้วสุดท้ายเราก็เปลี่ยนมาใช้โปรแกรมแบบนี้นะคะ ที่เป็นการเย็บขึ้นข้างบนนะคะ โอเค เราก็เย็บมาถึงจุดที่เราเริ่มต้นนะคะ แล้วเราก็พอ ทำแบบนี้ไปทั้ง3เม็ดเลยนะคะ แล้วเราก็จะได้รังดุมแบบนี้นะคะ เราวิธีการตัดรังดุมเราก็จะพับครึ่งลงไป แล้วก็ ตัดตรงนี้ ค่อยๆตัดนะคะ แล้วเวลาตัดเราก็ไม่ต้องตัดสุดนะคะ ตัดแค่พอแบบกระดุมผ่านได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ อีกด้านหนึ่ง ปึ๊บ แล้วเราลองเอากระดุมมาผ่านได้ยัง ถ้าผ่านได้ก็คือโอเคนะคะ อ๋อ โอเค ตอนนี้เสื้อของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ผ้าลินินสีออกเบจก็น่ารักนะคะ ใส่คู่กับกางเกงสีอ่อนๆ สีไอวอรี่ หรือว่าจะสีดำก็ได้นะคะ สะพายคู่กับกระเป๋าสีน้ำตาล โอ้ว่ามันแบบเข้ากันมากเลย ได้ลุคสำหรับแบบไปคาเฟ่ ไปเดินเล่น หรือว่าแบบใส่ในชีวิตประจำวัน หรือแม้กระทั่งใส่ไปทำงานก็ได้เลยนะคะ เราใช้เวลา ตัดเย็บจริงๆ ถ้าตั้งใจแล้วก็มีเวลานั่งทำตั้งแต่ต้นจนจบเลยเนี่ย อูคิดว่าไม่น่าจะเกิน 2 ชั่วโมงนะคะ ถ้าใครชอบความเป็นธรรมชาติของผ้าลินินนะคะ อูคิดว่าแบบนี้ก็คือเหมาะเลยนะคะ แต่ว่าโดยธรรมชาติของผ้าลินินนะคะ มันก็จะมีความยับง่ายเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะคะ มาดูดีเทลกันชัดๆนะคะ เสื้อมันก็จะเป็นออกแนวแบบคอวีหน่อยเนาะ แล้วก็มีสาบหน้านะคะ แขน นี่ แขนก็แบบไม่เรียบจนเกินไปนะคะ ได้ลุคประมาณนี้นะ หัวแขนมันจะตั้งๆหน่อยนะคะ ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบฝากติชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะคะ ว่าแบบต่อไปอยากให้อู๋มาสอนทำแบบไหนนะคะ วันนี้อู๋ต้องไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย